มักเมียเขาครับพ่อมักเมียเขา
เอาขึ้นว่าล่ะ เอาขึ้นสูงๆเด้อล่ะเด้อขึ้นตามมาว่ากันล่ะ ไม่ก็ได้ เอาไม่หูซะ
เดี๋ยวเด้อเอาเอา
เอาไม่หูซะเป็นยังล่ะเหรอ
เอาไม่หูเจ้าละ
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก่อนเจ็ดหมื่นแปดที่ตัวนี้ สมเจ็ดหมื่นมันเนาะไม่ขุนเนาะ อะไรก็ โอ้ยนอนลูกเคย
เออ
โอ้ยนอนลูกเคยเป็นน้ำเสียงบ่เป็นน้ำไม้มาว่า
ฉีดยา
เป็นจังได
พี่พ่อลองเครื่องเสียงสี่ล้านครับ
ผู้ใด ผู้ใดก่อไว้
จักล้านก่อนครับพ่อ
เนาะอ่ะว่าไปละบอดเอ้ย
เออ
โลเท
เอาเก็บเก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บเลย
ส โลสามสี่ห้า โลเทส ครับ โลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เครื่องเสียงเต็มระบบครับอลังการมากตับแตก
เมียใหญ่หน่อยวาดีดา เมียน้อยสาวจุนและวิการเด้อ เดี๋ยวจะได้ออกมาร่วมแสดงกับพ่อ
อยู่ใน โอ้
นะครับเป็นเพลงที่สองนะครับ นางเอกจูนและนางเอกน้อย
ครับ
พ่อหลอดว่าอะไร
ใครใคร อ๋อปล่อยท็อปบ้าให้หน่อยครับ
ปล่อยปล่อยทั้งบ้า
ท็อปบ้าท็อปบ้า ปงปง
แชร์ไปครับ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 
โอเค มีอะไรไม่ออกครับบอกได้เด้อ
อีพ่อลองเครื่องเสียงสี่ล้านครับอ่า
ครับ ม่วนมวนครับ
มวนมวนมากครับโอ้โห
ม่วนอีหลี อย่าลืมนะครับวันที่สามสิบ
ครับ
เจอกันที่หน้าเวที
ใครไม่ได้มา
ม่วน
ก็ซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ
พร้อมแล้วมาเลยครับอาจารย์
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
บัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวงใช่ไหม
สวัสดีแจ้งจางปางพี่น้องครับ
ครับ
เอ
เสี่ยงดวงนะครับเสี่ยงดวงนะครับวันนี้เสี่ยงดวงนะครับ
๊ เอาเด้ออีพอเด้อ ตอนนี้ฉากฉากด้านบนยังไม่ทันเสร็จนะครับเหมือนเอาลงเพราะว่ากลัวฝนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ให้พี่น้องฟังเสียงครับ อันนี้พ่อหลอดครับ ไล่สดครับไล่สด
จากดอกหญ้า เขตทุ่งนาเบ่งบานหน้าฝนมาเป็นดอกหญ้าบานกลางใจคนเริ่มต้นจากดินบินไปตามหาฝัน
พี่แม็ก
สร้างสายดนตรีประเพณีเฮาของชาวอีสาน สืบทอดกันมาเนิ่นนานเสียงเพลงเสียงลำแต่ครั้งเก่าเฮามี
สวัสดีพี่เกดครับ
ศิลปินภูไทย
น้ำสู้จากแดนใต้
ครบยี่สิบปี
สู้ครับไอ้าย
ที่ยืนอยู่ได้
เออ
ด้วยน้ำใจแฟนแฟน ตา ก่อนมาถึงจุดนี้มีทั้งรอยยิ้มทั้งรอยน้ำตา ร้อยพันหมื่นแสนปัญหาซึ่งก็จนว่าอยากลาวงการ การย้อนสายทาน น้ำจะแฟนมอบให้ ศิลปินผู้ไทย พ่อพญาวีรพงษ์วงศิลป์ ยังมีแห่งสุต่อคำสิ้นความท้อปัญหาทุกสิ่ง ขอบคุณที่แฟนบ่ทิมศิลปินผู้ไทยอยู่มาได้สาวปี ศิลปินผู้ไทยสองทศวรรษ
สู้ๆครับ
ครบยี่สิบปี ลำเรื่องต่อก่อนทำนองเก่ากีกาเปลี่ยนก่อนสังวาสกาลสินธุ์ ศิลปินผู้ไทยดอกหญ้าที่ไทยหลายคนยามหมิ่น กลายมาเป็นวีรพงษ์วงศิลป์ดอกหญ้ากลางดินมาบานกลางใจแฟน เพลงใหม่ครับ
ครับ
เป็นจากว่องๆใช่ไหม เป็นว่องๆครับ
เพิ่มเพิ่มความหนาเพิ่มความหนา
ว่องว่อง กายย้อนสายทาน นำจะแฝงมอบให้ ศิลปินผู้ไทย พ่อพญาวีรพงษ์วงศิลป์ จังมีแห่งสุต่อคำสิ้นความท้อปัญหาทุกสิ่ง ขอบคุณที่แฟนบ่ทิมศิลปินผู้ไทยอยู่มาได้สาวปี ศิลปินผู้ไทยสองทศวรรษครบยี่สิบปีลำเรื่องต่อก่อนทำนองเก่ากีกาเต็มก่อนสังวาสกาลสินธุ์ ศิลปินผู้ไทยดอกหญ้าที่ใครหลายคนยามหมิ่น กลายมาเป็นวีรพงษ์วงศิลป์ดอกหญ้ากลางดินมาบานกลางใจแฟน
สอนสอน
มีเมื่อนี้ละพ่อแฟน ช่วยเป็นแรงใจ ยี่สิบปีอยู่มาได้ แฟนบ่ไหลทิมปอ สิบนิ้วน้อยน้อย กราบแทนคุณแฟนเมตตา
ว้าด ขอใจรัวๆให้พ่อนะคร
ขอบคุณแฟนัคลับน้องเต้ยด้วยนะครับ
บ ครับ
ขอบคุณครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับบัตรเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้ามาไม่ได้ถ้ามาได้ก็น่าเวทีม้วนนวลเต้นบ่มีดินดอกในง่องเลยครับ
ครับ ครับ
ในง่องหรือควันควันเวทีสิปุ๋ยไปแล้วทั้งหน้าเวทีครับบ่มีผู้นั่งดอกมานะครับสามสิบเจอกัน
อุ้ยอุ้ย
อ่าขอนางเอกด้วยนะครับถ้าถ้าพรุ่งนี้ขอซ้อมด้วยนะครับนางเอกน้อยนางเอกยูนสองคนคนหนึ่งเมียหลวงคนหนึ่งเมียน้อยนะครับ มันจะเปลี่ยนวังวังไหมครับ อะไรก่อน อ๋อกำลังกำลังเบิ่งอยู่นั่นถอด แต่ว่าตอนซ้อมอยู่นั่นโอ้ยขี้แตกเงียวเฮียมวน ตอนซ้อมอยู่ทั้งตารางว่ะถึงห่านมอนิเตอร์มันหลายเท่าไหร่บุนี่ วันนี้พอมายืนอยู่จุดนี้ปุ๊บมันสิเป็นมวลบ่มันกับมวลแต่มันสิเป็นมีเสียงอ่า คือยังหัวกระจายข่าว มันสิออกว่องๆไม่รู้แต่นุ่มอยู่นะใหญ่อยู่นะเสียงใหญ่เออโอเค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 โลเทปโล
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
โลครับโลครับโลเทปโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ใครเข้าไปรอในกลุ่มปิดแล้วกดหนึ่งหน่อยครับ
โลเทป โลเทปเออคือว่าบอดเศร้าแล้วบอด
มันมันต้องเทคเอง
เศร้าเศร้าแล้วครับ
มันต้องเทคเอง
เทปเทปเทป
อืม
โลเทปอืมคือบอด
เมื่อกี้มันบาง
มันมันสิบอัน
ตอนนี้ฉากฉากยังขึ้นไม่หมดนะครับ
หอนหอนนะครับ
กำลังคัดอยู่กำลังคัดอยู่
ด้านหลังยังไม่ได้ขึ้นฉาก
ฉากยังไม่ได้ขึ้นครับ
ครับ
ยังไม่ได้เต็มรูปแบบไฟกำลังไปเอารถหกล้อไปขนมาอยู่ตอนนี้
ครับ
นะครับไฟเต็มปึ๊บเลยครับหนาหาดแจกจ้างปัง ครับ ครับ โลเทสโลโลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลเทสขอบคุณครับที่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินภูไทยมือนี้มีงานโชว์ฝากมาหาทั้งคู่วัฒนธรรมนะครับอ่าคู่เอกนะครับคู่ยอดคู่แฮมจะคู่อย่างอีกคู่หนึ่งสี่คู่พอจำชื่อไม่ได้อ่า
มากดหนึ่งไลค์ครับ นี่ไฟ ไฟยังติดไม่หมดนะครับที่วางอยู่บนพื้น อันนี้จะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับไฟ
คือเราจะมี อ่าใส่สลิงบ่
อันนี้ก็ยังไม่เปิดยังไม่เปิดยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดนะครับ
ขันมีสลิงก็ลงได้เลยนะ วันนี้พ่อคุยกับคนที่ดึงสลิงเรียบร้อย
อันนี้ก็ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ขึ้นไฟนะ
ครับอยากจะมาดึงให้ สาเลี้ยวแบบไหนซ้ำไหน
อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นนะครับ
นะครับพร้อมที่จะใช้ให้นะครับ
ไฟยังบ่เบิดครับพี่น้องไฟหลายนะครับพ่อลงทุนเยอะมาก
ได้ยกโลเทสทำโอเคแล้วล่ะเบิ่งแล้วพอสยงลงมันอยู่จะเข้ากัน
มา
หลับพวกเจ้าคือแขนสองข้าง มีพี่นอกทั้งสอง
ตำรวจมาบ่ครับพ่อ
มันดังนะถ้าลดลง
โลเทสโลเทส
ถ้าลด ลดลงจะมีผลไหม
โลเทสครับ
ลดลงไปเตือนหน้าลงนิดนึงเผื่อเผื่อแกลงไปหาแฟนเพลง
ครับครับโลเทสเอ๊ โหล test ครับโหล test
เออ
โหลครับโหล test
เอาไว้ข้างหลัง
ครับโหล test test
เออเผื่อจับมือ
test ครับ test ทดลองเครื่องเสียงนะครับ
อืม
ทดลองเครื่องเสียงนะครับวันนี้เครื่องเสียงมาใหม่นะครับลองว่ามันสิดังซ้ำไหนหัวสามหมอบอครับโหล test ตอนนี้กำลังเช็คว่ามันสิหอนบอ
ฝากกดติดตาม Facebook ลูกเต้ยด้วยนะคะฝากแม่แม่พี่พี่ๆติดตาม Facebook เต้ยด้วยนะครับ
ครับโหล test นะครับ test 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 ต้องขอกราบประทานอภัย
เอา เอาขึ้นนิดนึง
บ้านใกล้เรือนเคียงด้วยนะครับตอนนี้ทดลองเครื่องเสียงนะครับ
เสียงขึ้นมานิด
ไม่รู้ว่ามันจะดังหรือไม่ดังถ้าไม่ดังส่งกลับนะครับทางบริษัทเลย
ขึ้นนิดนึง
<laughs>
นะครับส่งกลับบริษัทเลยนะครับโหล test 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 test
ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
โหล test ครับ
เก็บความดังขึ้นนิดนึง
เอ่อความดังขึ้นนิดหนึ่งครับ
มีคน มีคนดูมีคนดูอยู่ครับ
โหล test โหลสามสี่ห้าเปิดปากกองได้ป่ะ
มีคนดูมีคนดู มีคนแอบมาดูครับ
เออ
โหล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 
<laughs>
test โหล test
เดี๋ยวคัดไปเรื่อยเดี๋ยวคัดไปเรื่อย
โอ้ยน้อง พวกเจ้าคือแขนสองข้าง
พอพอความดัง
เมียพี่ดอกทั้งสอง
เต้ยปักหมุดกลุ่มปิดไว้เรียบร้อยนะครับ
และผู้ที่เป็นดอกเมียหลวง นั่นเป็นแขนขวา ผู้ ที่เป็นน้อยแขนซ้าย คือผู้รองกับเมียพี่ คำเอ่ยโอ้โอ้ ย
ลองไว้
ขาดข้างใดก็บ่ดี ให้เห็นใจเด้อพี่บ้า แขนสองข้าง หักทอกันโอ้ยน้อเมียโอ้ย
พี่ไนท์สวัสดีครับ
น้อเมีย อาย
ว้าว
โหลโหลเทศ
เออ
โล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  โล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 
โอ้ย
โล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 
จังไดครับพ่อ
โลตี โลตี
พี่น้องเอ้ยมาเดินซอยข่อยเด้อ
โลตีหอนอยู่
พี่พี่พี่ต้องเอาไม้ตัวนั้นไว้ข้างหลัง
เห็นไหมตัวนี้บอกมันตัวนี้เสื้อไปหมดลูก
เออ เออ แม่
มันหอนมันตัวนี้ดี
ลองลองเบิ้งลองเบิ้ง
ก็ไม่เกี่ยวก็หรอไม่เกี่ยว
วันนี้ยังไม่ทันแสดงครับแต่ว่าซ้อมซ้อมเหมือนจริงรันจริงครับ
โลเท โลเท เทเท ก็ก็ดังว่าหนึ่งว่าแต่
ด้านเขาแสงสีเสียงครับผม
มันอยากยิงยิงยิงหน่อย
แต่ว่าฉากยังขึ้นไม่หมดนะครับ
โลเท
ฉากด้านหลังจริงๆจริงๆตรงนี้จะเป็นจะเป็นฉาก
โลเท โลสามสี่ห้า
เอาคัดไปเรื่อย
อยู่ครับแต่ว่ามัน
โลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลเท
มันพ่อเอาลงเพราะว่ากลัวฝน
เดอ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  อ่ะโอเคละสั่งได้ไม่หรอกว่า
ทางที่ทางที่ดีคือกันในเวลาเขาจับ เวลาเขาเอาเงินมาให้เขาจะออกข้างๆจะดีมาก
ครับ บอด บอด อันเขาให้สยาเจ้าว่า วัดมาอย่างนั้นกัน
เปิดวงวันที่สามสิบกันยานะครับ
จำได้ว่า มือมือนะเขามากมาไหนไม่ได้ว่าแต่มันของมันก้อนบอสกันนะ
บ้านพักศิลปินภูไทอำเภอคำม่วงนะครับ
เราต้องลดสถิติตรงนี้ให้ได้นะลูก โอเคครับได้เลยบอสได้แล้วไม่มีหวังแน่นอนลูก โหลดเทสโหลดเทส อ่ะได้แล้วครับปฏิทินไม่ไม่ตรงนี้ได้แล้ว เอาคิดกันได้ป่ะ
จะพาไปดูอาจารย์
โอ้
พาไปส่องอาจารย์นักดนตรีกันดีกว่า
สื่อ สื่อไม่ได้แต่ปิดไม่บ่เปลี่ยน โอ้ย
กำลังเตรียมโน้ตเพลงนะครับ
ครับ
วัฒนธรรม
<laughs> ไลฟ์สดครับอาจารย์ไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับ
อะไร
บอลบอลลั่นค่ะ
นี่ครับ
ครับ
จะลันชานะครับเอาเรียนเชิญครับครูครับทีนี้มอบให้ครูแล้ว โหลดเทส
อันนี้อันนี้มือชิงนะครับมือชิง
เออโอ้ยมั่วหลายไม่ชุดนี้ โหลดเทส
เจ้า ฟังฟังตัวตัวนั้นกับซ้ำนั่นน่ะฟังไม่ค่อยบันสามสี่อ่า
ใครกับมาซ้อมพี่น้องครับ <laughs>
มันอยู่ในเสียง
สู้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 ครับ
โลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เต้ยจักก่อนเนี่ยจะพอพ่อเพิ่งเต้ยไปครับพ่อเพิ่งเต้ยไปอยู่เมื่อกี้
โลสามสี่ห้า โลโลสามสี่ห้า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์กอง
โลเทสอุ้ย โลสามสี่ห้า
มาแอบส่องครับมาแอบส่อง
โลสามสี่ห้าโลสามสี่ห้า
มาแอบส่องครับ
โลสามสี่ห้า
เดี๋ยวจะเริ่มรันจริงนะครับเดี๋ยวจะเริ่มรันจริงสวัสดีครับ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 
เขาขึ้นมาตัวเขาบอก
สวัสดีครับสวัสดีครั
อย่าว่าบ่อยากไม่ข่อยเด้อ
บ ครับ นี่นะครับทีมนักดนตรีก็กำลังเตรียมโน้ตกันนะครับเดี๋ยวเราจะรันกันตั้งแต่
อันนี้ไม่บักภาค อ่ะดูสีหมดเลย
โชว์เปิดสคริปต์คอนเสิร์ตไปจนถึงไปฮอด
อืม อ่ะเจอกูเลยครับผมเจอกูวัฒนธรรม
น่าจะจนถึงเต้ยลานะครับน่าจะไปจนถึงเต้ยลาเดี๋ยวพาไปดู
นักแสดง
รอบๆบรรยากาศนะครับ
นักแสดงเคลื่อนฉากขึ้นเวทีด่วน
อยากฟังเพลงเต้ยร้องเพลงนักดนตรีคือปังอีหลีครับนักดนตรีคือปังครับ บางอีหลีปังคัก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 
นักร้อง ครับผมเออ ขึ้นเวทีด้วย
สวัสดีครับ
ถ่ายถ้าใกล้จะ
<laughs> ยังครับชุดยังไม่มาชุดมาพรุ่งนี้ครับ
สบายเลยล่ะดิ
<laughs>
เนี่ยวุ่นวายอยู่เนี่ย ไม่รู้จะใส่ยังไง เป็นครั้งแรกที่จะต้องใช้ชีวิตแบบ
ความม่วนโหดฮาเริ่มขึ้นแล้วครับ
ฟังเสียงนะไม่รู้จะอธิบายวะ อ่ะลองดูครับ
นี่ก็สู้กันไปครับสู้กันไปครับ วนาสวัสดีครับ <laughs>
นี่ยัง
คนหน้ามาก บอสจะบอกว่ามันนี่ซื้อดอกบอกว่าพี่พอดี
น้องพาว
เอามากกูห่วย
อืมพี่ก๊อตนะครับ ในสดครับในสด นี่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาเน่งสิ
วันนี้ยังไง
เอาหัวกระเตือนเนาะ
ได้ยินเสียงตั้มตั้มมาแต่ดอกว่ามันกระเทยบรรลุตายว่าแต่ดอก ยังยังอยู่
อันถามไปก่อนอย่างก่อนถามมาอย่างก่อน
นักแสดงเห็นฉาก
ฮะโต้ผิดมันปอด
ใช่
ว่ามีประโยชน์นี่แม่ตาแดงว่ามีประโยชน์ตั้งแต่ได้อีหลี
อันแล้วจะขึ้นเหรอไอ้ยังเต้
ปีนี้ใครไม่เห็นพระเอกเต้นก็จะได้เห็นนะครับ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก เต้นด้วย เออ
บ้าอีหยัง ธรรมดากับขึ้นไปน่ะ
อ่า นี่ <laughs> ขายเต้นพร้อมนะครับ
ลมเย็นเอาว่า
แม่ ไปสด
ยังค่ะจะสามทุ่มครึ่งแล้วยังไม่ทำอะไร
<laughs>
รอฝนธนสุนทร
รอชมมินิคอนเสิร์ตครับไอบินครับ นี่ สู้ครับสู้ครับ ใช่ครับ ใครยังไม่ยังไม่ซื้ออะไรยังไม่ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับเต้ยปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้าอยากจ่ายถูกๆก็มาหน้างานนะครับจ่ายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูมุมหน้าเวทีเต็มๆกันครับ คุเต้คุเต้ครับ <laughs> ตอนนี้ด้านบนเวทีก็กำลังเซตกันอยู่นะครับ เราพาไปดู เต็มๆด้านหน้า ว่าเป็น ยังไงนะครับ นี่โอ้ยเอาครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ พี่น้องดูจอนะครับอันนี้จอนะครับ แอล อี ดี นะครับอันนี้ แอล อี ดี นะครับตรงนี้ แอล อี ดี นะครับ นี่ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ น่าจะมี แอล อี ดี หลังเต็นท์ของอาจารย์นักดนตรีแถวนี้ครับ แถวนี้นะครับ ประมาณอีกสามตัว สองฝั่งเป็นหกนะครับแล้วก็จะมี แอล อี ดี ตรงกลางด้านหลังแล้วก็มีฉากด้านบนแต่ว่าป้ายศิลปินภูไทยอันเนี้ยยังดึงยังดึงขึ้นไม่สุดนะครับก็เลยยังอาจจะดูแบบต่ำๆอยู่นะครับ สำเนียงดีมากครับเต้ยขอบคุณครับโบโบจัดเต็มจริงๆ ต้องทุกคนต้องรอชมโชว์ของ ครูโบนะครับรอดูโชว์เปิดนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวถอยไปดูแบบมุมไกลๆเพราะว่าเวทีกว้างมากเลยเนี่ย ไฟสวยมากปีนี้โอ้โหอ่าไฟข้างล่างอะครับไฟไฟที่อยู่ที่ชั้นแรกเนี่ยไฟชั้นแรกเนี่ยนะครับ ไฟที่อยู่ชั้นแรกนี่รู้สึกว่ามันจะยังขึ้นไม่หมดนะครับ มันยังมีวางอยู่ที่พื้นอีกหนึ่งสองสาม สามตัวหรือสี่ตัวเนี่ยนะครับมันจะมีไฟวางอยู่ที่พื้นประมาณสี่ตัว ไฟยังขึ้นไม่หมดนะครับไฟยังขึ้นไม่หมด แสงไฟสวยมาก สามสิบต้องมาดูแบบเต็มระบบนะครับพ่อ พ่อก็กำลังรอดูซ้อมนะครับรอดูรันรอดูโชว์แบบเต็มเต็ม คอนเสิร์ตเริ่มวันที่สามสิบครับ ที่บ้านพักหมอลำเลยที่คำม่วงนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจกันได้หน้าเวทีนะครับ น่าจะไลฟ์ให้ดูสักโชว์เพื่อดึงดูดให้คนซื้อบัตรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรอทางเพจศิลปินภูไทยไลฟ์นะครับ คิดถึงโชว์สมัยเวทีใหญ่ๆแบบนี้เลยมีลิฟต์ด้วย
แมนแมน
อันนี้อันนี้ไฟไฟเรายังขึ้นไม่หมดใช่ไหมครับพ่อ
เขายังไปจับผมเนาะ
<laughs> อยากไปหน้าเวทีเดี๋ยวน่าจะมีเดี๋ยวน่าจะมี on tour กรุงเทพอยู่ครับหน้า on tour กรุงเทพ เรียนเชิญพี่ๆที่อยู่ภาคใต้มาให้กำลังใจด้วยนะครับ บินมาเลย จะมี on tour กรุงเทพทีละสามวันสี่วัน <laughs> ให้เขาจับมือหน่อยเด้อพระเอกเต้ยมาด้วยครับมาด้วยครับ ป้ายไฟก็ป้ายไฟก็สวยมากนะครับแต่ว่ายังดึงขึ้นยังดึงขึ้นไม่หมดนะครับ เจอกันสามสิบได้ครับ เข้ามาทักทายนะครับเข้ามาทักทายเต้ยได้นะครับถ้าเห็นเดิน ถ้าเห็นเดินอยู่ตรงไหนก็ เข้ามาทักทายเจรจาพูดจาปราศัยกันได้ มารับด้วยมาครับ แล้วก็ วันที่หนึ่งอะว่างอยู่หนึ่งวันครับ แล้วก็วันที่สองก็เริ่ม on tour กัน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องรอทางเพจประกาศคิวงานนะครับ เพราะว่า เพจที่ เพจที่ประกาศคิวงาน ครูโบหรือครีเอทโชว์เหรอครับพี่เต้ย ใช่ครับครูโบเป็นคนครูโบเป็นคนทำโชว์เปิดครับครูโบเป็นคนทำโชว์เปิดของศิลปินภูไทยปีนี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็น โชว์วัฒนธรรมของ ทีมคุณครูที่กาฬสินธุ์นี่แหละครับ โชว์วัฒนธรรมคือเลิศ โชว์เปิดคือเลิศไม่อยากให้ทุกคนพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับช่วงคอนเสิร์ตเพราะว่า ศิลปินทุกคนทุกภาคส่วนตั้งใจกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งเวทีแดนเซอร์หรือว่าฝั่งของศิลปินเองเนี่ยนะครับ จัดเต็มภูปีนี้ภูไทยปังมาก รอดิครับ รอดิครับ อย่าอย่าฝ่าวดาอย่าฝ่าวติเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทางพ่อน่าจะไลฟ์สักโชว์หนึ่งนะครับผมว่าเพื่อดึงคนเข้ากลุ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้เต้ยก็ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยเต้ยก็ไม่รู้ว่า คนดูในกลุ่มตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ่ายแค่ฉากคนยังเข้ามาเยอะอ่ะให้ดูไฟ ไฟบีม ไฟ ไฟไลท์นะครับ ให้ดูป้ายไฟไปก่อนช่วงนี้ แอล อี ดี แอล อี ดี เยอะครับ แอล อี ดี เยอะ ด้านหลังนะที่เป็น ด้านหลังก็น่าจะมีอยู่อีกครับ มี แอล อี ดี ใหญ่ตรงกลาง มาหมอชิด เมื่อใดครับ เดี๋ยวต้องรอประกาศนะครับ เดี๋ยวต้องรอประกาศทาง จากเพจศิลปินภูไทยนะครับ คนในกลุ่มน้อยมากครับ ช่วยกันซื้อบัตรนะครับ กำลังใจบัตรหนึ่งใบ คือหัวใจหนึ่งดวงนะครับ พี่ติ๊กกับพี่ปั๊กไปไหนครับพี่เต้ยพี่ติ๊กกับพี่ปั๊กไปงานที่กรุงเทพครับ ที่นี่เหลือพี่เต้ยกับพี่เขตซ้อม ช่วยกันซ้อมครับ เพราะว่า โชว์ของอ๋อไม่บอกดีกว่า <laughs> ไม่บอกครับ ไม่บอกครับ กระท่อม ขายทาน <coughs> บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับถ้าใครอยากได้บัตรที่ราคาถูกก็แนะนำให้มาซื้อ หน้างานนะครับ หน้างานซื้อแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถูกกว่าตั้งเก้าบาทนะครับ กลัวฝนพายุยิ่งเข้าภาคอีสานหนักเลย สองสาม วันนี้พี่ติ๊กขอบคุณครับจะบอกว่ามีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอาเพลงเอาเพลงเปิดมินิคอนเสิร์ตป๋า มามาด้วยเหมือนกันนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเอาเพลงที่พี่ติ๊ก ที่พี่ติ๊กเอ่อ น่าจะพี่ติ๊กเรียบเรียงอะไรครับที่ว่าที่ว่าเป็นโชว์ เป็นโชว์ของป๋าครับ ที่เป็นโชว์ของป๋า โชว์เปิดครับ เอามาใช้มันกันเดียวเพราะว่าเริ่มซ้อมเริ่มรันแล้วก็ เต้ยข่อยเต้ยข่อยท่ายส่งให้ครับ เจ้เจ้าเจรจาจริงๆน้องเต้ย ผู้เว้าเก่งว่าอีสานพายุเข้าพรุ่งนี้ที่บ้านไฟดับทั้งวัน เอฟ ซี นางเอกจูนรอชมครับรอรอครับรอรอครับ อยากซื้อบัตร <coughs> โอนเงิน โอนเงินตามเลขบัญชีที่ปักหมุดอยู่ได้เลยครับแล้วก็ ไปส่งสลิปในเพจศิลปินภูไทยออนไลน์ครับแล้วก็เดี๋ยวทางแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มปิดครับปีนี้จะเห็นเต้ยลำโนราเวทีนี้ไหมยังไม่มีนะครับยังไม่มีโชว์โนราครับ เอฟซีเต้ยครับขอบคุณครับพี่อ๋อ พี่อ๋ออยู่ไหนนี่พี่อ๋อกลับยังพี่อ๋อกลับราชบุรียังครับ โอ้โห ยินดีครับได้ครับน้องเต้ยเขาส่งให้วะ เล่น พอเต้นฟังซ้อมก็คือแบบเฮ้ย องค์สำราญก็คือลอยมาเลยนะครับ มาเอกมารับเชิญศิลปินภูไทยคือซิมอนเนาะครับอยู่ดาตรี อยู่ราตรีอ๋ออ่านเป็นอยู่ราตรีวะสัน อันนี้เต้ยไม่รู้เหมือนกันว่าป๋าเอกจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ป๋าน่าจะไม่ว่างรู้สึกว่าสามสิบ สามสิบป๋าถ่ายละครหรือเปล่า โอ้เต้ยไม่น่าจะได้แบบช่วยเต็มที่หรอกครับเพราะว่าเต้ยก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่เต้ย ต้องทำงานด้วยก็คือช่วงโชว์ช่วงคอนเสิร์ตช่วงลำเรื่องช่วงเต้ยลา อันนี้จิ๊บจิ๊บนะครับสปอยเลยว่า อันนี้แค่ฉากวัฒนธรรมฉากโชว์วัฒนธรรมนะครับ อันนี้แค่สับ
อ่าโอเคมันเสด็จครับครู อาจารย์นักดนตรีรอแล้ว ศิลปินครับทุกท่าน
ไปครับไปครับ
พร้อมหรือยัง
<laughs> เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ
โชว์อะไรทำก่อนครับ เพื่อจะให้ไหลลื่น
ปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่าเราจะไปเริ่มเริ่มไปซ้อมแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
ทีมคอนวอยเดอร์ทีมเสียบขน มารอรับฉาก
ฝากซื้อบัตรนะครับยังปักหมุดไว้ให้อยู่นะครับสามารถซื้อบัตรให้กำลังใจกันได้นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ตรงที่มันจะจบนะครับเดี๋ยวกู้คนสิบอกว่ารับช่วงไหน เอาใจตามนี้เด้อขออนุญาต